สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับหมอช่องทางธรรมชาตินะครับ วันนี้ก็พบกันกับเรื่องของการทำเค้กนะครับ ผมด้วยวัตถุดิบที่เรามีอยู่นะครับ ผมก็มีไข่มีขนมปัง มี นมคาร์เนชั่นนะครับ แล้วก็นมข้น มีกล้วยอีกประมาณ4ลูกนะครับผม ครับเบกกิ้งโซดาด้วย น้ำตาลทรายแดงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็มาลองทำกันเลยนะครับ ด้วยการเอาขนมปังนะครับ ฉีกฉีกฉีกใส่ในเครื่องปั่นนะครับผม ในระหว่างนี้ก็อย่าลืมถอดปลั๊กออกด้วยนะครับผมเพื่อป้องกันเวลาที่เราเอามือดันวัตถุดิบลงไปมันอาจจะปั่นมือเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องถอดปลั๊กออกก่อนนะครับ หรือใช้ ก้านปั่นนะครับ ดันดันเอาก็ได้ครับ พยายามอย่าใช้มือเอาลงไปนะครับ อันนี้ผมทำทานเองนะครับ ก็เลยไม่ได้ใส่ถุงมือยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ นำ นมคาร์เนชั่นนะครับ เป็นส่วนผสมที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ ด้วยปริมาณ 250 ml นะครับ ในกระป๋องนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ 350 ml เราใส่ไป 250 นะครับ ที่เหลือก็เก็บ ใส่ตู้เย็นไว้ใช้ ในครั้งหน้านะครับ ผมก็นำมาใช้เกี่ยวกับพวกหมักสเต็กด้วยอะไรอย่างนี้นะครับผมนมคาร์เนชั่นเนี่ยสำคัญมาก หลังจากนั้นก็ใช้นมข้นนะครับ นมข้นคาร์เนชั่นก็ใช้ 250 ml เช่นกันครับผม เพื่อความหวานมันนะครับผม ครับ ก็นำใส่ ลงไปเลย หลังจากนั้นก็ตามด้วยไข่นะครับผม ไข่ที่เราใช้อยู่ก็ 10 ฟองนะครับ หรือว่าน้อยกว่านั้นก็ได้ครับ แล้วแต่ตามชอบเลยครับ แต่ที่ผมใช้ก็คือปริมาณ 10 ฟองนะครับ ก็ตอกใส่ลงไปเลยครับ พอตอกไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ปอกกล้วยน้ำว้านะครับ ใส่ไปด้วยนะครับ 4 ลูก ก็เราไม่ใส่ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะหาผลไม้อย่างอื่นมาใส่เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมหรือว่ารสชาติที่เราต้องการนะครับ ว่าจะให้มันรสชาติออกเป็นเหมือนผลไม้ชนิดไหนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ เบกกิ้งโซดาด้วยนะครับ สัก1ช้อนชานะครับผม ใส่ไม่ต้องเยอะครับ ถ้าใส่เยอะมันจะออกเฟื่อนๆนะครับผม ก็ผงฟูนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลด้วยครับ ขึ้นอยู่กับว่าท่านใดชอบหวานหรือ ไม่ชอบหวานนะครับ ถ้าไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ แต่ถ้าชอบหวานน้อยก็ใส่นิดหน่อยนะครับ สัก2ช้อนชา แต่หวานมากก็สัก4ช้อนชาก็ได้ครับผม พอเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ปิดฝาทำการปั่นได้เลยนะครับ ปั่นให้ส่วนผสมแต่ ทุกส่วนผสมนะครับเข้ากัน ให้กลายเป็นเนื้อครีมเลยครับ หลังจากนั้นอย่าลืมใส่น้ำมันพืชด้วยนะครับ สัก1ช้อนชาครับผม โอเค ทำการปั่นต่อนะครับ เผอิญว่า มีพอดีผมมีใบเตยนะครับ ก็เลยคิดว่าถ้าเราใส่ใบเตยก็น่าจะ ได้กลิ่นหอมของใบเตย แล้วก็ตัดคาวของไข่ได้ด้วยนะครับ เราก็นำใบเตยนะครับ มาซอยซอยซอยเป็นเส้นนะครับ เพื่อที่จะเอานำลงไปปั่นรวมกัน ให้มันผสมผสานกันเข้าไปนะครับ แล้วก็ปั่นให้มันละเอียดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ซอยให้มันละเอียดประมาณนี้นะครับ หยิบมือนึง ใส่ลงไปเลย นี่นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการปั่นให้เข้ากันครับผม พอปั่นเสร็จเรียบร้อยเราก็มาเตรียม หม้อนึ่งนะครับ โดยการเติม หม้อแกงไงไม่รู้นะฮะ <laughs> ถ้ามีกระเทียมเจียวด้วยจะเด็ดมากเลยครับผม มาถึงขั้นตอนการชิมนะครับ เราก็จะตัดแบ่งเหมือนกันกับเค้กเลยครับผม ดูข้างในนะครับว่ามันจะเป็น หน้าตาสีสันเป็นยังไงนะครับ มาเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับผม โอ้โห ท่านจะถูกใจกับวิดีโอชุดนี้นะครับ ถ้าไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณ